ใครจะว่าหลวงปู่มั่นไม่ใช่พระอรหันต์เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่เราพูดขึ้นนี้ตามหลักวิชาของปริยัติ หลวงตาบัวก็เหมือนกัน นั่นเราพูดขึ้นด้วยตำราทางภาคปริยัติว่าศีลสมาธิปัญญา นั่น เราไม่ได้ว่าเราให้คะแนนครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ หรือพวกเธอว่าจะเราให้คะแนนเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายแต่นี้เราเชื่อ ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านทรงมรรคทรงผลเพราะเดินตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา แค่นั้นเองเราไม่ได้ว่านะก็แล้วแต่หมู่แล้วแต่คณะเจ๊คะแนนกันก็ให้ไปที่เราไม่ได้ว่าอะไรนี่ให้กันไปจนถึงตายนี่ ในเวลาเสื่อมนั่นจะเป็นยังไง หลวงปู่ไม่ให้คะแนนใคร เพราะ ไม่ใช่วิสัยของสาวกภูมิ วิสัยของสาวกภูมิเป็นวิสัยที่มุมานะบากบั่นมุ่งมั่นเพื่อถอดถอนกิเลสเปรตผีออกจากใจ แม้แต่พระมหากัสสปะเถระเจ้า พิจารณาทางการจุติเคลื่อนย้ายของสัตว์โลก เกิดอย่างนี้ ตายจากนี้ไปนั่นตายจากนั้นไปนี่ เห็นไหมล่ะตายจากสัตว์เดรัจฉานนี่เป็นมนุษย์ก็มีจากการเป็นมนุษย์ตกนรกก็มีออกจากนรก ออกจากนรกเป็นมนุษย์ก็มีออกจากนรกตกนรกอีกก็มีต้องมาดูพิจารณาไตร่ตรองอยู่อย่างนั้นอยู่งั้น พระพุทธเจ้า เห็นด้วยโสตทิ รู้ด้วยโสตทิ เสด็จไปโปรดพระมหากัสสปะเถระเจ้า กัสสปะลูกเรา นั้นไม่ใช่วิสัยของเธอ เป็นวิสัยของเราตถาคต วิสัยของเธอนี่ เพียรพยายามละกิเลสเปรตผีถอดถอนอวิชชา ไม่ใช่วิสัยของพวกเธอ เห็นนี่เห็นไหม เลียนแบบพระพุทธเจ้าไหม หลวงปู่จะถามเลยพระเรานี่ เลียนแบบพระพุทธเจ้าไหมแพ้คะแนนคนนั้นคนนี้ ว่าคนนั้นคนนี้เป็นพระอรหันต์ ลูกศิษย์คนนี้เป็นพระอรหันต์ ลูกศิษย์คนนั้นเป็นพระอรหันต์ลูกศิษย์ข้าพเจ้ามีแต่พระอรหันต์เห็นไหมล่ะ